ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับประจำวันที่ 20 นะครับ ในชุดที่ 1 ครับฮานอยมัดรวมนะครับ <coughs> ก็จะเด่น0นะครับ ตัวเจาะก็จะมี 00 นะครับ 01 และก็ 03 นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น2นะครับ ก็จะมี 21 และก็ 22 นะครับ มาแล้วครับเรามาดูผลของวันที่ 19 กันบ้างนะครับ ฮานอยวันที่ 19 นะครับฮานอยมัดรวมนะครับ ก็ชุดที่ 1 ก็เด่น7นะครับผมเน้น76กับ79นะครับ7มีมานะครับแต่เป็น75นะครับ ลด1แต้มอีกนะครับ มีมานะครับ7เนี่ยมีมาแต่ว่า ลด1แต้มนะครับ แล้วก็มาเป็นหลักร้อยด้วยนะครับ โอ้โห ผมเนื้อเขาจะไม่ให้แล้วนะครับเขาไม่ให้จริงๆด้วย ส่วนใน ชุดที่2ก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับเด่น0นะครับ ก็เมื่อวานเน้น01นะครับ และรอง00นะครับปรากฏว่า01เข้า VIP นะครับ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ ก็พอได้ เฮกันบ้างนะครับ มาแล้วครับก็ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับเด่น0ผมก็เน้น00กับ03นะครับส่วนฮานอยคู่มิตร ผมเน้น21นะครับรอง22นะครับ ก็ยังไงก็อยากใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สตินะครับเพื่อจะได้มีสตางค์สวัสดีครับ